โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทยนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลาบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทยนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคน เหง่าศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์นำกล่าวคำถวาย พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรพูนพิไล บัมการ์เนอร์ และกัลยาณมิตรทองสายพารานำกล่าวคำถวาย เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมสัญญาณถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระ จากวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรถนอมศรีเดวิส และกัลยาณมิตรศุภลักษณ์ ทาระ นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์ โดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์ นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย มีกัลยาณมิตร อุ้ย เหงียน และกัลยาณมิตรวิมลรัตน์ เบิร์กลีย์ นำกล่าวคำถวาย ต่อมาในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์บทอิติปิโส 10 จบ โดยในแต่ละจบมีคณะเจ้าภาพจุดประทีปและลั่นระฆังฉลองปีใหม่ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปีติใจที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันนี้ค่ะ